สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องชญาภา แชนแนลนะคะ วันนี้จะแนะนำต้นมังกรคาบแก้ว เป็นไม้เลื้อย ไม้ผลัดใบ ลำต้นเกลี้ยง ลักษณะลำต้นเกลี้ยงแบบนี้นะคะ สีเขียวเข้มอมแดง อมแดงระเรื่อใบเดียว ลักษณะใบเดี่ยว เรียงตรงข้าม ตรงนี้ใบ นี้ใบ ลักษณะตรงข้ามแบบนี้ รูปรี หรือเป็นรูปไข่นะคะ กว้าง 2-4 เซนติเมตร ยาว 6-17 เซนติเมตร ปลายแหลมคม ปลายแหลมโคนมนหรือเว้าเล็กน้อยขอบเรียบ ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบปลายกิ่ง แต่ละช่อประกอบด้วย ดอกย่อยหลายดอก กลีบเลี้ยงสีขาว กลีบเลี้ยงสีขาว 5 กลีบ โคนกลีบจะโค้งออก โคนกลีบจะโค้งออกนะคะ ส่วนปลายเข้าหากัน ซึ่งกลีบเลี้ยงดังกล่าวจะหุ้มหลอดดอกอยู่ด้านใน อันนี้หลอดดอกนะคะ อยู่ด้านใน กลีบดอกโคนเชื่อมกัน กลีบดอกโคนจะเชื่อมกันนะคะ เป็นหลอดปลายแยกออกเป็น5ดอก5กลีบ สีแดงเข้ม ดอกสีแดงเข้มสวย แดงเข้ม มีเกสรตัวผู้อยู่4อัน นี่คือเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้มีอยู่4อัน เวลามีดอกดกและดอกบานพร้อมกันทั้งต้น จะดูเหมือนปากมังกร สีขาว ปากมังกรสีขาวจะอยู่แบบนี้ กำลังคาบกลีบดอกสีแดง สีแดงเข้มเอาไว้สวยงามมาก ลักษณะคาบแบบนี้นะคะ ปากมังกรสีขาวกำลังคาบกลีบดอกสีแดงเข้มเอาไว้สวย จึงตั้งชื่อว่า มังกรคาบแก้ว ผลจะมีลักษณะเป็นกลมสีดำ ตอนนี้ยังไม่มีผลนะคะ มันเป็นต้นเล็กๆอยู่ มีเมล็ดขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดหรือปักชำกิ่ง ต้นนี้ปักชำกิ่ง มีชื่อเรียกว่าพวงแก้วและพวงเงิน ถิ่นกำเนิดจริงๆของเขาอยู่ในแอฟริกาตะวันตก ชอบดินร่วน ระบายน้ำดี ต้องการน้ำปานกลาง ชอบแดดปานกลาง ออกดอกให้ชมตลอดปี ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องชญาภา แชนแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ